อ่า สวัสดีครับ อันนี้ เราจะมารีวิวเครื่อง กรองคลอรีน ยี่ห้อ มาลาวี อ่านะครับ คนที่ เลี้ยงปลา แล้วก็ต้องใช้น้ำประปา ซึ่งน้ำประปาจะมีคลอรีน ซึ่งเป็นอันตรายต่อปลา เราก็เลยต้องมี เครื่องกรองคลอรีน นะครับ มันจะช่วย กรองคลอรีน ออกจาก น้ำประปา ทำให้เราสามารถ เลี้ยงปลาได้ โดยการเปิดน้ำผ่านกรองตัวเนี้ย โดยตรงเลย แต่คราวนี้ มันก็จะมีข้อควรระวังคือ เราจะต้องเปิด น้ำ ลีลี อย่าเปิด แรงสุด เพราะถ้าเราเปิดแรงสุดเนี่ย มันจะ ผ่าน การกรองน้อยมาก ซึ่งเครื่องกรองมันเล็ก มันก็จะ กรองคลอรีนไม่ทัน เพราะฉะนั้นเราเลยต้องเปิดลีลี อันนี้เครื่องกรองรุ่นเนี้ย ผมใช้อยู่ ก็จัดว่า ดีระดับหนึ่งเลยแหละครับ มันประกอบด้วยอะไรบ้าง ในนี้นะครับ มันจะมีผงคาร์บอน ผงคาร์บอนเนี่ย มันช่วย ซึมซับ คลอรีนไว้ ทำให้น้ำที่ เข้าไปเนี่ยมันก็ออกมาวนผ่าน คาร์บอนออกมาด้านเนี้ย จะมีคลอรีนมา น้อยมาก ถ้าเรา ยิ่งเปิดลีลี ก็ยิ่งออกน้อยมากเลยครับ อันนี้ วิธีการ ใช้ ครั้งแรก เราก็ต้องทำการ เสียบสายยาง อ่า นะครับ พอเราทำการเสียบสายยาง ที่หัวปิดเปิด เราก็ทำการปิดไว้ เสร็จแล้ว ตอนเราใช้ครั้งแรกเนี่ย เราก็ต้องทำการ ล้างคาร์บอนที่เป็นผง ให้ออกหมด ถึงจะใช้ได้ โดยการเราก็เปิดวาล์ว ปั๊บเนี่ย น้ำที่มันออกมาจากใหม่ๆนะโหมันจะดำมากเลยครับนะครับ ซึ่งถ้าไปเลี้ยงปลาเนี่ยตายแน่ งั้นเราก็ต้องเปิดทิ้งไปเรื่อยๆ ให้น้ำเนี่ยครับมันหายดำ นะครับตอนนี้โหดำมาเลยครับ ทิ้งไว้ จนกว่ามันจะหายดำ ประมาณอย่างน้อยห้านาที เปิดไปเรื่อยๆครับ จนน้ำมันใส ประมาณห้านาทีครับอย่าไปห่วงน้ำครับ แล้วถ้าเกิด มันใสแล้วเราถึงจะใช้ได้ เปิดเอามาคล้องไว้ตรงนอกนี่อ่า นะครับจะเห็นนะว่า น้ำเริ่มใสแล้วแต่อย่าพึ่ง ผมว่าทางให้ดี อย่างน้อยสักห้านาที เพื่อความชัวร์ อ่าเอาละครับ อันนี้ พอเราเปิดน้ำทิ้งไว้มาสักห้านาทีแล้วมันก็ จะล้างพวกผงคาร์บอนที่มันค้างอยู่ในตัวเครื่องนี่ครับออกไปหมด น้ำก็จะเริ่มใสก็ใช้ได้อันนี้ เราเปิดวาล์วสุดน้ำก็จะแรงมาก พอน้ำแรงมากเนี่ย ประสิทธิภาพในการกรองคลอรีนเนี่ยมันก็จะด้อยลง เพราะฉะนั้นทางที่ดีเนี่ยเราควรเปิด ไม่เต็มที่ เปิดลีๆ นะครับเนี่ยครับ เราก็จะเปิด ความลีๆลง นี่ประมาณครึ่งหนึ่ง ผมว่าก็ยังเยอะไป ผมจะเปิดแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยน้ำจะเนี่ยเปิดวาล์วไว้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วน้ำออก ออกน้อยๆ ประสิทธิภาพในการกรองเนี่ยครับจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เก็บร้อยเลยครับ แล้วก็แขวนไว้ ก็สามารถ ใส่ลงในบ่อปลา เลี้ยงปลาได้โดยตรงนะครับ นะครับก็ลอง ใครที่ประสบปัญหา น้ำคลอรีนขี้เกียจพักน้ำค้างคืนไว้ ก็ ซื้อหามาใช้กันได้นะครับ นะครับ ยี่ห้อมาลาวี โอเคครับใช้ได้ดี ผมการันตีเพราะผมก็ใช้มาแล้ว อันนี้เป็นอันที่สองครับ แต่ถ้าใครที่ ไม่อยากซื้อหามาใช้ เปลืองตังก็ใช้วิธีการ เปิดน้ำพักไว้หนึ่งคืน พร้อมใช้ ออกซิเจน เป่าทิ้งแบบนี้ครับ คืนหนึ่งก็ สามารถ เลี้ยงปลาได้แล้วครับ คลอรีนก็จะหายไปเราก็จะเลี้ยงปลาได้ โดยปราศจากคลอรีน หรือ ถ้า ให้ชัวร์ๆแล้วก็สักสองคืน แต่ ตามที่ผมเคยเลี้ยงมาแค่คืนเดียวก็โอเคครับใช้ได้ แต่จะต้องมีออกซิเจน เป่าทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า เอาน้ำรองไว้เฉยๆ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ